สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการของช่อง OSATI Channel นะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปทายดวงของทั้ง 12 ลัคนาราศีประจำเดือนพฤษภาคมปี 2565 นะครับ ก็จะเหมือนกับทุกๆ ครั้งที่ผ่านมานะครับ คือผมจะทาย 1 คลิปต่อ 1 ลัคนาราศีนะครับ ซึ่งถ้าใครเนี่ยยังไม่ทราบลัคนาเกิดของตัวเองนะครับ ผมแนะนำให้เอาวันเดือนปีเกิด เวลาเกิดแล้วก็สถานที่เกิดนะครับ ไปผูกดวงตามเว็บไซต์ต่างๆนะครับ ก็จะได้ลัคนาเกิดออกมานะครับ ซึ่งการใช้ลัคนาเกิดในการทายนะครับ จะมีความแม่นยำมากกว่าการใช้ราศีทายนะครับ เราก็มาดูกันเลยดีกว่าครับว่าแต่ละลัคนาราศีในเดือนพฤษภาคมปี 2565 นี้นะครับดวงชะตาจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ มาดูดวงคนลัคนาราศีกรกฎนะครับ ในเดือนนี้คนลัคนาราศีกรกฎเนี่ยจะมีเรื่องเปลี่ยนแปลงเยอะหน่อยนะครับ แต่ว่าเรื่องที่เปลี่ยนแปลงมากๆเนี่ยหลักๆเนี่ยจะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมดเนี่ยสองเรื่องนะครับ เรื่องแรกก็คือเรื่องของ การงานนะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่จะพบว่าเปลี่ยนแปลงเยอะเนี่ยคือเรื่องของบุตรบริวารนะครับ ซึ่งการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นเนี่ยเปลี่ยนแปลงแล้วเนี่ยมันก็จะดีขึ้นนะครับ แต่ว่ามันก็อาจจะปั่นป่วนวุ่นวายสักนิดนึงนะครับ อาจจะต้องใช้ไหวพริบนะครับในการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าสักหน่อยถึงจะผ่านไปได้ด้วยดีนะครับ นอกจากนั้นเนี่ยดวงโดยภาพรวมอื่นๆของคนลัคนาราศีกรกฎนะมันดูเหมือนจะดีกว่าช่วงต้นปีที่ผ่านมาหมดเลยนะครับ ก็อุปสรรคต่างๆที่เคยเกิดขึ้นนะครับกับคนลัคนาราศีกรกฎนะครับ ก็จะเริ่มค่อยๆแก้ไขปัญหากันไปได้นะครับ จะมีผู้ใหญ่นะครับที่มีความรู้นะครับ หรืออาจจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยเข้ามาช่วยเหลือคนลัคนาราศีกรกฎนะครับทำให้ผ่านปัญหาต่างๆเนี่ยไปได้นะครับ ส่วนเรื่องของการงานคนลัคนาราศีกรกฎนะครับ ก็อย่างที่ผมบอกไปตั้งแต่ตอนต้นนะครับ คืออาจจะมีการเปลี่ยนแปลงที่แบบวุ่นวายสักนิดนึงนะครับ แต่ว่าถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีนะครับ เพราะจะนำพาความมั่นคงทางด้านการงานให้กับคนลัคนาราศีกรกฎนะครับ แล้วก็คนลัคนาราศีกรกฎบางคนเนี่ยอาจจะได้รับโชคลาภทางด้านการงานเนี่ยจากคนที่เป็นเพศหญิงนะครับ แต่ว่าจุดที่จะต้องระวังจุดใหญ่นะครับในเดือนนี้ก็คืองานอะไรก็ตามแต่ที่เป็นงานที่ต้องใช้คำพูดนะครับ งานเจรจางานสื่อสารระวังมันจะผิดพลาดได้ง่ายนะครับ อาจจะต้องมีการทบทวนซ้ำกันอยู่หลายครั้งนะครับสำหรับเรื่องของการเงินของคนลัคนาราศีกรกฎนะครับ ช่วงครึ่งเดือนแรกนะครับ มีโอกาสทำเงินได้เยอะนะครับ ยิ่งขยันก็ยิ่งได้เงินเข้ามามากนะครับ แต่ว่า มันก็จะต้องเหนื่อยนิดนึงนะครับ คือ ต้องขยันมากเหนื่อยมากเงินถึงจะเข้ามาอย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยนะครับ แล้วก็จะต้องระวังการเสียเงินเสียทองเนื่องจากการพูดจามันไม่ชัดเจน หรือว่าการเจรจาตกลงสัญญาอะไรอย่างเงี้ยมันไม่เป็นไปตามที่คาดหวัง อันนี้ก็ทำให้เสียตังค์ได้นะครับ ส่วนในช่วงครึ่งเดือนหลังเนี่ยการเงินเนี่ยอาจจะไม่ได้เข้ามาเยอะเหมือนช่วงครึ่งเดือนแรกนะครับ แต่ว่าปัญหาวุ่นวายต่างๆ ก็จะน้อยกว่าเหมือนกันนะครับสำหรับเรื่องภายในบ้านภายในครอบครัวของคนลัคนาราศีกรกฎนะครับในช่วงของวันที่ 1 ถึงวันที่ 24 เนี่ยก็เรียกได้ว่าค่อนข้างที่จะดีนะครับ จะมีความสุขกับคนในครอบครัวดีนะครับ มีการขยับขยายอะไรต่างๆเกี่ยวกับเรื่องของภายในบ้านภายในครอบครัวนะครับอาจจะแบบมีการเพิ่มจำนวนสมาชิกในครอบครัวนะครับหรืออาจจะมีการต่อเติมบ้านให้ใหญ่ขึ้นนะครับมีการซื้อรถใหม่เข้ามาในบ้านมีการซื้อของใช้ดีๆเข้ามาในบ้านอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับแต่ว่าในช่วงของวันที่ 25 ถึงวันที่ 31 พฤษภาคมนี่นะครับอาจจะเป็นช่วงที่แบบจะต้องระมัดระวังสักนิดนึงเพราะว่าอาจจะทะเลาะกับคนในบ้านเนี่ยเขาได้ค่อนข้างที่จะง่ายนะครับเพราะว่าเหมือนกับมันพูดจาอะไร ผิดใจกันนะครับหรือว่าอาจจะตกลงอะไรกันแล้วมันไม่เป็นไปตามสัญญาอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับแล้วก็อาจจะต้องระวังนะครับ เจ้าชะตาคนลัคนาราศีกรกฎนะครับเอาเวลาเนี่ยไปยุ่งวุ่นวายกับงานนอกบ้านเนี่ยเยอะนะครับทำให้งานภายในบ้านภายในครอบครัวเนี่ยไม่ได้รับการจัดการที่ดีนะครับก็เลยเกิดปัญหาได้ง่ายเหมือนกันนะครับส่วนเรื่องของความรักความสัมพันธ์ของคนลัคนาราศีกรกฎนะครับเดือนนี้ก็จะพัฒนาความรักความสัมพันธ์ ไปได้แบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับขอให้การพัฒนาความสัมพันธ์เนี่ยเป็นไปแบบธรรมชาตินะครับไม่ต้องไปเร่งนะครับแล้วทุกอย่างเนี่ยมันจะออกมาดีเองนะครับ อาจจะรู้สึกกดดันอยู่บ้างว่าโอ้โหการพัฒนาความรักความสัมพันธ์นี่มันดูเชื่องช้าเหลือเกินนะครับแล้วก็อาจจะแบบคนรักทำให้เกิดความหงุดหงิดบ้างแต่ว่าขอให้อดทนใจเย็นๆนะครับปล่อยให้ทุกอย่างดำเนินไปแบบช้าๆแบบธรรมชาติเนี่ยจะดีกว่านะครับเพราะว่าถ้าเป็นเร่งมากๆเรื่องความรักความสัมพันธ์เนี่ยระวังมันจะมีปัญหาเกิดขึ้นได้ง่ายนะครับส่วนสำหรับคนโสดนะครับในเดือนนี้นะครับมีโอกาสเจอคนเข้ามาได้อยู่เหมือนกันนะครับโดยที่คนเข้ามาในช่วงของเดือนพฤษภาคมเนี่ยจะเป็นคนที่แบบเข้ากับคนลัคนาราศีกรกฎเนี่ยได้ค่อนข้างที่จะดีนะครับ แล้วก็มีแนวโน้มที่จะหาเงินเก่งด้วยนะครับแต่ว่าถ้าเริ่มคบเริ่มคุยเนี่ยก็จะต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะเพราะว่าถ้าไปเร่งพัฒนาความสัมพันธ์กันเร็วๆเนี่ยระวังมันจะล้มกันได้ระวังมันจะมีปัญหากันได้ง่ายนะครับแนะนำว่าให้แบบดูใจกันนานๆค่อยๆทำความรู้จักกันอะไรพวกเนี้ยจะดีกว่าก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการทายดวงทั้ง 12 ลัคนาราศีนะครับประจำเดือนพฤษภาคมปี 2565 นะครับถ้าใครสนใจเกี่ยวกับเรื่องของการดูดวงนะครับเกี่ยวกับเรื่องของปรัชญาหรือว่าเกี่ยวกับเรื่องของเนื้อหาที่น่าสนใจอื่นๆนะครับเกี่ยวกับเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับก็สามารถกดติดตามช่อง YouTube Channel ได้นะครับแล้วก็สามารถกดติดตามเพจของ OSATI Channel ได้นะครับวันนี้หมอพายก็ขอลาแค่นี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ